ไปเห็นข่าวผู้หญิงคนหนึ่งครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาฉีดโบท็อกซ์มาครับ คือหนังตาตกลงมาเลยครับคุณหมอทำยังไงดีครับคุณหมอ มันมีจุดไหนบ้างบริเวณใบหน้าที่ห้ามฉีดโบท็อกซ์ครับ
เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ มี 5 จุดที่ฉีดแล้วบ้ง มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ จุดแรกนะคะ ตรงบริเวณหัวคิ้วค่ะ ห้ามฉีดต่ำลงมาเกินกว่าคิ้วหรือกระดูกเบ้าตา เพราะจะทำให้ไปโดนกล้ามเนื้อมัดที่ใช้ยกเปลือกตา จะทำให้หนังตาตกได้ค่ะ จุดที่2นะคะ ตรงบริเวณเหนือคิ้วประมาณ 1 เซนค่ะ ถ้าสมมติเราฉีดตรงบริเวณนี้กล้ามเนื้อมัดที่คอยยกคิ้วเราอยู่แบบนี้ค่ะ จะกดเขาลงมา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้คือคิ้วก็จะตก แล้วก็ดูหนังตาดูแคบลงด้วยค่ะ จุดที่3นะคะ เป็นช่วงโหนกแก้มค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ จะมีกล้ามเนื้อที่เชื่อมจากบริเวณโหนกไปถึงมุมปาก ถ้าฉีดตรงบริเวณนี้มากเกินไปอาจจะทำให้ยิ้มแล้วมุมปากดูตกหน้าดูเบี้ยวได้ค่ะ ขอจิ้มหน่อย